ว้าวมาแล้วครับทองหลางน้ำกิ่งตอนนี่กิ่งพร้อมปลูกแล้วครับนี่ดูรากครับ นี่นะครับเป็นกิ่งตอนขนาดประมาณด้ามมีดนะความยาวประมาณหนึ่งเมตรนะครับตอนนี้เรามีของแล้วต้นละห้าสิบบาทนะครับรับที่สวนแล้วก็มีส่งลงกล่องด้วยห้าต้นแล้วก็สิบต้นนะครับราคาสามร้อยเก้าสิบและหกร้อยเก้าสิบบาท นี่นะครับกิ่งของเราเนี่ยขนาดยาวประมาณหนึ่งเมตรนะครับเป็นกิ่งที่เราคัดนะครับไซส์ประมาณด้ามมีดนะอันนี้เป็นกิ่งที่ไม่อ่อนแล้วก็ไม่แก่เกินไปนะครับพร้อมปลูกเลยนี่ครับดูกันชัดๆนี่เข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆดูรากครับแต่ละอัน สมบูรณ์สวยงามครับ ช่างภาพไล่เลยครับไล่ดูเลยนี่ไล่ยาวไปเลย โอ้โหแต่ละอัน กิ่งสวยรากสวย